สวัสดีค่ะ บีมาแชร์นะคะ วันนี้จะมาตอบคำถามนี้เลยค่ะ มีสูตรแปลงตัวเลขให้เป็นตัวหนังสือหรือเปล่าคะ ค่ะก่อนจะไปดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะ อันดับแรกนะคะ เปิดไฟล์ Excel ขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นนะคะเรามาแทนค่าสูตรกันเลย โดยกดเครื่องหมายเท่ากับค่ะ กดตัว B นะคะ สูตรของเรา นี่เลยค่ะ เป็นช่องนี้เลย ตัวน้ำเงิน สีน้ำเงินตัวนี้นะคะ H T T E X T จากนั้นนะคะ เมื่อได้สูตรนี้แล้วจะพิมพ์หรือจะดับเบิลคลิกสองครั้งอย่างนี้ก็ได้นะคะ เขาจะให้วงเล็บมา เรามากดเลือกเซลล์ที่เราต้องการนะคะ จากนั้นกดวงเล็บปิดค่ะ กด Enter หนึ่งครั้งนะคะ ได้แล้วค่ะ ง่ายๆใช่ไหมคะ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ